สวัสดีครับส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเหรียญรุ่นแรกที่ระลึกในงานฉลองศาลาและบันไดพญานาคในวันที่ 13 เมษายน 2562 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นตอกหนึ่งของหลวงปู่เฮงปภาโส ซึ่งรุ่นนี้นะครับผมได้จับจองมาแค่ 2 เนื้อด้วยกันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ เนื้อหาข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับผมจองมาได้แค่2เนื้อเท่านั้นเองนะครับ มีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนวะนะครับ ซึ่ง2กล่องนี้ผมยังไม่ได้แกะดูข้างในนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าเนื้อหาข้างในเป็นยังไงนะครับ เนื้อหาของกล่องนะครับ เนื้อทองแดงก็จะติดเป็นสติกเกอร์นะครับ เขียนว่าทีมงานวัดสตอน้อยนะครับ 13 เมษายน 2562 นะครับ เป็นกล่องสีครีมนะครับ ข้างหน้าจะเป็นพลาสติกใสนะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงปู่เฮงปภาโสอายุ 92 ปีนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ตรงนี้เขียนเป็น อะไรผมเห็นไม่ชัดนะครับ ฉลองนะครับศาลาและบันไดพญานาคนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีซองพลาสติกห่อไว้นะครับ จะมีเป็นสติกเกอร์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาด้านในกันนะครับเนื้อหาด้านในรองพระจะเป็นสีแดงนะครับ พระนี้จะไม่มีพลาสติกสีใสห่อไว้นะครับ อาจจะต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ ที่มีซองพลาสติก ซีลไว้อีกทีหนึ่งนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมจองมาเมื่อปี 2562 นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ ใบรายการจองผม ลืมทิ้งไว้ไหนไม่รู้นะครับ หายไปแล้วนะครับ เลยไม่ทราบจำนวนนะครับ ที่สร้างว่าสร้างอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่รู้แค่ว่าได้จองมา2เนื้อเท่านั้นนะครับ ซึ่งเนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาใกล้ๆนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่คมชัดเลยนะครับ ใบหน้าของหลวงปู่เฮงนะครับ จะมีโค้ดนะครับ ตอกนะครับคำว่าเฮงนะครับ แล้วก็จะมีเลข1ตอกอยู่ตรงสังกตินะครับ มือผมจะสั่นนิดๆนะครับส่องพระนี่ไม่เคยได้ดั่งใจสักทีนะครับ ไม่รู้ว่ามีเทคนิคแบบไหนนะครับ ที่จะส่องพระให้ ได้ดั่งใจนะครับ ก็จะมีรูปประคำนะครับ ไม่ทราบกี่เม็ดด้วยกันนะครับ ไม่ได้นับนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเขียนว่าหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นยันนะครับยันนิสิงเหนะครับ ถือว่าเป็นยันครูใหญ่เลยทีเดียวนะครับครูใหญ่แห่งยันทั้งปวงนะครับขนาดของเหรียญนี้กำลังสวยเลยนะครับหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับวัดสตอน้อย อำเภอ ฉลุงนะ ฉลุง จันทบุรีนะครับพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องหรือพูดไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับ อำเภอฉลุงนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาข้างหลังกันใกล้ๆครับมาดูยันกันนิดนึงนะครับ เป็นยัน นิสิงเหนะครับ ครูใหญ่แห่งยันทั้งปวงนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เฮงไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่วันหน้าไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับราคาอาจจะทะลุหลักพันอาจเป็นไปได้นะครับอนาคตวันหน้านะครับ ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเนื้อนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งนี่สร้างอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลที่ผมได้มาตอนที่ผมจองนี่หายไปแล้วนะครับ แต่คิดว่าน่าจะสร้างน้อยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับผมในกลุ่มนะครับไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นกันนะครับหรือมาเปิดแบ่งเช่าบูชากันนะครับ คงจะเก็บมันไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อ สุดท้ายนะครับ เนื้อสุดท้ายเป็นเนื้อนวะนะครับ ข้างในกล่องนี้จะเป็นรองพระสีม่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ เหรียญนี้จะสวยไปอีกอย่างนะครับครึ่งหนึ่งออกแดงๆนะครับครึ่งหนึ่งออกสีเงินนะครับ ตรงสังกติก็จะตอกโค้ด1นะครับรุ่นตอก1รุ่นแรกนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นลักษณะการตัดประมาณนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาไม่ควรพลาดนะครับถ้าใครสนใจสามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมจะแบ่งปันให้นะครับ โค้ดเหรียญเลขอะไรเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง เลข16นะครับวันเกิดใครไม่ทราบนะครับ หรือว่าปีเกิดใครนะครับ16เหรียญสวยพระดีนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กล้องผมแย่งกันซูมนะครับ เป็นกล้อง2เลนนะครับ เวลาซูม พระดูนี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยทีเดียวนะครับพวกกล้องที่มี3เลน2เลน3เลนนี่ แย่งกันซูมนี่ถ้าวางโฟกัสได้ไม่ดีนี่เกิดปัญหาทันทีนะครับ อายุ92ปีนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างตอนที่หลวงพ่อหลวงปู่เฮงอายุ 92 ปีนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปหน้ามีเกจิท่านไหนพระรุ่นใดนะครับ ก็ติดตามกันนะครับชมกันนะครับ อาจจะลงถี่บ้างเว้นช่วงบ้างนะครับขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับพระนะครับ บางทีได้พระมาเยอะไม่มีเวลาหรือบางทีไม่มีพระมีเวลาก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอนะครับนำมารีวิวให้ดูได้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ